เนตก็ทำงานผ่านมือถือจะเห็นได้ว่าเวลาพี่เล็กจัดรายการเสร็จปุ๊บเนตก็จะทีมอยู่เข้ามาวางเพลงวางรายการต่อเนตก็จะดูแลแบบนั้นให้นะครับต้องบอกว่าเนตเป็นเจ้าที่ที่กินเงินเดือน ด้วยความที่เราก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเนตก็อาจจะไม่ได้เหมือนพี่ๆที่จะมาจัดด้วยใจเนตก็กินเงินเดือนครับปัจจุบันเนตก็ดูแลเนตไม่ได้จบด้านนี้มาโดยตรง เนตเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็เรียนรู้จากแซมเรียนรู้จากทุกๆคนท่องพักรักจำเนตไม่ได้จบด้านนี้เนตไม่ได้มีการวุฒิการศึกษาสูงแต่ปัจจุบันเนตก็เชื่อว่าความสามารถเนตไม่เป็นรองใคร ทุกคนอาจจะบอกว่า104อาจจะเป็นรองขึ้นนู้นขึ้นนี้ในด้านนี้ถ้าด้านอื่นเนตอาจจะไม่ได้เถียงแต่ถ้าเรื่องเทคโนโลยีเนตไม่ยอม แค่สั่งมาว่าจะเอาแบบไหนเนตทำได้ทุกอย่าง ถึงเนตทำไม่ได้เนตก็จะหาวิธีที่ทำให้จนได้ปัจจุบันเนตดูแลเรื่องเทคนิคเสียงคอมพิวเตอร์เอกสารทุกอย่างเนตก็ทำได้หมด ยกเว้นลูกค้าที่จะออกไปหาลูกค้าคือพูดไม่เก่งเป็นคนพูดกับคนอื่นไม่เก่งครับ บางครั้งการทำงานอาจจะเห็นได้ว่าเนตอาจจะ ตึงอาจจะแบบหรืออาจแสดงกิริยาที่อาจจะดูก้าวร้าว บางครั้งบางจุดนะครับแต่ทุกอย่างที่เนตทำคือเนตพยายามที่จะรักษามาตรฐานสถานีให้มันคงอยู่เนตไม่อยากให้ได้ยินว่าคนอื่นไปพูดว่าไอ้ดีเจ104มันเป็นแบบนี้ไอ้หลังไมค์หน้าไมค์เป็นอย่างนี้เพราะทุกวันนี้สิ่งที่เราได้ฟังก็คือดีเจ104ดีนะหน้าไมค์ก็เป็นแบบนี้หลังไมค์ก็เป็นแบบนี้เป็นแบบเดียวกันใช่ครับ เพราะว่าเนตไม่รู้ว่าบางครั้งเนตแสดงพฤติกรรมตึงหรือว่าไม่พอใจหรือทำอะไรให้ใครไม่พอใจตั้งแต่รุ่นไหนแต่ทุกอย่างที่อยากจะบอกว่าคือเนตพยายามที่จะรักษามาตรฐานไว้ พยายามอาจจะมีกฎระเบียบเคร่งครัดนิดนึงปัจจุบันเนตก็เอาป้าย ห้ามนำอาหารแล้วก็ขนมเข้าไปกินเพราะว่าเวลาเนตมาเจอเนตชอบเจอแบบมดขึ้นอะไรก็คือเอามาเตือนไว้ประมาณนั้นนะครับเนตพยายามที่จะรักษามาตรฐานไว้ ถามว่า มีอะไรอยากจะฝากไหมถ้าในเรื่องการทำงานของเนต เนตก็มั่นใจว่าเนตก็ทำเต็มที่รับคำสั่งมาจากพี่ปาจากป่าอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าอันไหนถ้าเนตทำไม่ได้เนตก็จะไปค้นคว้าหาความรู้แล้วก็พยายามที่จะทำให้ได้ นั่นแหละครับอยากที่เห็นอย่างถ้าถามว่าอยากเห็นอะไรก็นี่แหละครับที่เนตเจอทุกวันก็คือรายการของเรามันจะว่างค่อนข้างที่จะเยอะ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีเนตกับพี่ปาที่สลับแทนกัน ช่วงเนตป่วยโควิดกับพี่ปาก็รันยาวเลย4 ชั่วโมงวันไหนพี่ปาติดธุระเนตก็จะรันยาวก็อยากเห็นให้พี่ๆกลับมาช่วยกันสร้างสีสันแฟนเพลงบ่นถึงตลอดครับพี่ธินกรเนี่ยแฟนเพลงบ่นทุกวันเมื่อไรจะกลับมาพี่ธินกรเนี่ยเขาบ่นหาทุกคนนั่นแหละครับพี่นุ่งพี่หน่อยเนี่ยแฟนเพลงเขาไม่เคยลืม นั่นแหละครับที่แค่อยากจะบอกแค่นั้นเนตก็ไม่มีอะไร
ขอบคุณน้องเนตด้วยนะ เวลาที่ไปแข่งจักรยานแล้วน้องเนตช่วยอ่ะ
ก็ได้ยินกันแล้วนะ ว่าแฟนเพลงเขาต้องการอะไรนะ มันเป็นความต้องการของแฟนเพลงนะ
อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆก็ได้
เพราะฉะนั้นเรา
เวลาที่หยุดไปก็โทรศัพท์เข้ามาอยู่เรื่อยๆ
เรามารวมตัวกันอีกทีหนึ่งเรามานึกว่าเรากำลังมาเริ่มทำสถานีใหม่ แล้วก็ให้กลับมาอยู่ใน ความต้องการของ ความนิยมของประชาชนไป ผมว่ามันทำไม่ยาก นะแนวคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย นะ ทรงแซมก็ยังไม่ต้องมาช่วยกัน เจี๊ยบมีอะไรไหม
เจี๊ยบมั่งเจี๊ยบมั่ง
ไม่มีค่ะ
เจี๊ยบไม่ได้พูดเลยดูดิเจี๊ยบมา
ไม่มีค่ะ
มางี้หน่อย
มั่นใจเอาอยู่มีอะไรจะเอาแบบไหนจะได้หมดเอาอยู่อยู่แล้ว
มีผมเลยเอาอยู่แล้ว
เทคโนโลยีมา
ถ่ายให้หนูหน่อย
ยกเว้นโดนลิขสิทธิ์นะเอาไม่อยู่ ลิขสิทธิ์ก็ปลิวไลฟ์สดก็ปลิว
ถ่ายให้พี่เจี๊ยบหน่อยที่เจี๊ยบจะพูดให้เวลา2 นาที
พูดถึงมากพี่ พี่เจี๊ยบ
ตรงนี้เลยเห็นหน้าชัดๆหน่อย ก็นั่นน่ะ
โอ้ย งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไม่อยากพูดอะไรก็พูด
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะทีมงานเซ็นเตอร์เรดิโอทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน บอกตามตรงนะคะว่าที่มาจัดรายการวิทยุเนี่ยต้องการที่จะหาประสบการณ์เพิ่ม เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยอาโชคชัยเนี่ยไปถึงสถานีวิทยุที่เราจัดเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจัดถามว่าก็พอจะเริ่มเป็นไม่เป็นครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะยังไม่เก่งไม่เก่งเลยล่ะ แต่ว่าโชคให้เกียรติมากแล้วก็ดึงมาตรงนี้ก็เลยมาคือต้องการสมมติว่าเราเรียนป.1 ป.2 เนี่ยเราต้องการจะเรียนระดับมัธยมมหาวิทยาลัยขึ้นไป ก็เลยมาตั้งแต่วันแรกจนมารู้สึกเชื่อมั่นในตัวของอาโชคชัย แล้วก็มาเจอพี่ปลามาเจอ ครอบครัวแล้วก็มาเจอพี่ๆเนี่ยอบอุ่นหัวใจมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยให้ความรักกับเราอย่างเราสัมผัสได้เขารักเราพี่หน่อยรักหนู ผู้ใหญ่จิ๋วรักหนูหนูก็ยินดีที่จะรักทุกคนและบอกว่าทีมงานเซ็นเตอร์เรดิโอรักกันแบบครอบครัวและครอบครัวจริงๆ ครอบครัวคือยังไงคงจะไม่ต้องอธิบาย เพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้ว่าครอบครัวคืออะไร นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีเราเด็กอะไรสามารถที่จะเตือนได้อะไรได้ด้วยความรักความเมตตาไม่ใช่มาลับหลังเอ้ยเจี๊ยบมันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องพี่ปลานี่บอกต่อหน้าเลย อาโชคเนี่ยมีอะไรบอกมีปัญหาอะไรบอก แต่บางทีเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรที่มันที่สุดอย่างเงี้ยเราก็จะไม่พูดอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนมีปัญหาอยู่แล้ว ก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนคิดถึงทุกคนทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ก็จะเรียกว่าเป็น 18 ปีที่อยู่มั้ง เพราะว่ามานี่เอ๊ะมาช่วงไหนไม่แน่ใจ คือมา ไม่รู้เพราะว่า เริ่มจัดที่โน่นเนี่ยประมาณต้นปี แล้วก็อาโชคนี่มาปลายปี แล้วก็คือเชื่อมั่นในตัวอาโชค แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงาน รู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่อย่าง มั่นคงแน่นอน มีสถานีอื่นมาติดต่อเยอะมาก เราประเมินแล้วคนนี้ไม่ได้อะนิสัยมันไม่ได้กับเราอะ คืออยู่แล้วอยู่ไม่ได้แน่นอน คือจะมีเซนส์ตรงนี้บอกตามตรงมีเซนส์ว่า ฉันจะไปอยู่กับเธอทำไมในเมื่อเดี๋ยวฉันก็ต้องออกเพราะฉันทนเธอไม่ได้หรอกหรือเธอทนฉันไม่ได้หรอก จริงๆค่ะจะมาตรงนี้มันโอเคที่สุดแล้วค่ะขอบพระคุณทุกๆคนค่ะขอบพระคุณดีใจมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยมันเต็มคาราเบล
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ มาก ๆ เลยก็คือบอสคนแรกแล้วก็พี่จิ๋ว พี่ชายที่แสนดีที่อยู่ด้วยกันมานาน ตอนแรกนี่มา test 104นี่ รู้สึกว่าจะรอลุ้นกันอยู่ด้านนอกว่าดีเจหน่อยจะผ่านไหมอะไรเงี้ยแต่บังเอิญผ่านโชคเข้าข้างก็เลยได้มาอยู่104อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมาก ๆ เลยตอนแรกก็ทำงานด้วย ใจอ่ะบอกตรงๆว่าให้ใจอย่างเดียว แต่มาช่วงกลางๆ รู้สึกว่าดีเจหน่อยจะเริ่มมีปัญหาครอบครัว ก็จะมีปัญหาครอบครัวแล้วรู้สึกว่า มันจะเหมือนว่าตัวเองอยู่คนเดียว ตอนในช่วงนั้นเราก็ มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ก็จะเหมือนแบบ มุ่งไปทางด้านการเงิน ก็ตรงนี้ต้องขออภัยบอสแล้วก็ผอด้วยก็คือ ก็พร้อมที่จะ support เราอยู่ตลอดเวลา แต่ในช่วงนั้นรู้สึกเรามีปัญหาเราก็ขาดห่วงไปเลย ทิ้งไปเลยกับความรู้สึกใจของเรา แต่ในเมื่อกลับมาใหม่ เราก็พร้อมที่จะมา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปฟังแล้วรู้สึกชื่นใจ ที่นี่มันเป็นครอบครัวครอบครัวจริงๆ ให้ทั้งความรักความเข้าใจที่ยิ่งสำคัญนี่คือให้เกียรติผอนี่จะให้เกียรติพี่หน่อยอยู่ตลอดเวลา ก็จะไม่ลืมมีอะไรก็จะปรึกษาหมดทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆ คือคุยได้หมด แต่ระยะเวลาที่เราห่างกันก็คือปัญหาครอบครัว แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจตัวเอง แต่ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะ มาร่วมทำให้104เกิดขึ้นใหม่ในปีที่19นี้นะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์รายใหญ่ นะคะ SNN Service นะคะ ซึ่งรับเหมาก่อสร้างครบวงจรแล้วก็จะช่วยทำงานตรงนี้แล้วก็จะมาเดินเดินเดินสปอร์ตใหม่ เพื่อให้เรากลับมายิ่งใหญ่ใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
พอปรับผังเลยนะฮะ
แต่เราขึ้นนักจัดรายการผังนักจัดรายการ
ก็เดี๋ยว
ดีเจชูเปอร์สิวจีตี 4ถึง6 โมงเช้า
ตอนนี้ไม่กล้าทำผังผู้บริหารเลยค่ะ เพราะว่าดีเจน้อยไงน้อยไงเมื่อก่อนมีจะมี